เดินไปเลยไม่ปลื้อกันไม่ใจ
ผมเนี่ยจริงเอาตามไล่ผมนะผมออกจากสมุทรสาครขึ้นวันที่สิบเก้ามาปักที่เพชรบุรีคืนนึง แล้วขึ้นแล้วก็ ลงมาลงมาเรื่อยๆมาปักที่เอ่อ
แต่ประจวบ
ประจวบคืนนึง
อืม
แล้วก็เดินทางจาก วันที่แปดนะเดินทาง จากประจวบมาถึงนี้ มาถึงเนี้ย ที่ห้าวันเย็น
อืม
ก็กักตัวแล้วก็ได้ได้ตอนนั้นได้ตัวออโตโมแล้วว่าแจ้งว่าเราเราจะมากักตัวนะ มีคนติดเชื้อคนตรวจตรวจติดเชื้อมาผมก็เลยออกจาก อ่าสมุทรสาครโดยคืนนั้นเลยนี่ทุกอย่างครับตอนนี้ผมไม่มีไม่มีคงไม่มีใคร
อืม
แต่เพื่อป้องกันอ่าคนในครอบครัวและ และก็ ชาวบ้าน และก็สังคม
อืม
โดยที่เรามากักตัวโดยไม่ไปไหนไม่ติดต่อใคร
อืม
เพื่อให้ครบสิบสี่วัน หรือว่าเราไป ที่วันนี้เราต้องไปตรวจคือตรวจเพื่อ ความแน่ใจและความ ให้ความสบายใจ
เดี๋ยวมาถึงตรงนี้ครับอยากฝากอะไรมั้งต่อเราก็ไม่ได้เป็นไรแต่อยากฝากเมื่อเด็กคนที่เขากังวลแก่ๆเนี่ย
คือทุกคนน่ะ อยากรู้ว่าโลกนี้มันเป็นหรือการติดต่อมันมันหรือไม่แต่ว่าเดินเฉียดก็ติดได้ ถ้าอย่างนั้นมันติดกันหมดแล้วแต่เรามีวิธีป้องกัน ตอนนี้เราก็ป้องกันป้องกันเพื่ออะไรที่เราทำแบบนี้คือการป้องกันสังคม โดยที่เราไม่ได้เคยหลบหนีเรามาจากที่เสี่ยง แต่เรารู้ตัวเองว่าเรามาจากที่เสี่ยงเพื่อปกป้องทุกคน เราเลยก็ต้องมากักตัวเพื่อไม่ติดต่อกับใคร แค่นั้นเองครับ
ครับอาหารการกินนะอืม
ครับผมก็คือมีแม่ยายกับเมียครับเอาของมาทำงานหน่อย
อืม มามาวางไว้ให้นะ
ครับคือใช้เป็นตุ้งมา กับเขากับ
อืม
มันถ้าเป็นเปลือกมันมันดีมาก